ทุกคนอาจจะแปลกตากันนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Genshin Impact กันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนนั้นไปหาความลับและ Easter egg ของเกมนี้กันครับ Easter egg แรกนะครับ คือการปรับเสียงนะฮะ ซึ่งเสียงที่ปรับนะครับ เป็นเสียงการสนทนานะฮะ ซึ่งมันจะเป็นเสียงของไพมอนนะครับ แต่ถ้าเราปรับไปเรื่อยๆ
Paimon coming
ให้ไพมอนพูดไปเรื่อยๆ เราจะได้ achievement มาครับ
Okay? Can you hear Paimon? Paimon coming in! Paimon coming in! Is this level okay? Can you hear Paimon? Paimon coming in! Paimon coming in! Is this level okay? Can you hear Paimon? Hey, are you just messing with Paimon?
Easter egg ต่อมานะครับ เป็น Easter egg ที่เกี่ยวกับการนั่งของตัวละครนะครับ ซึ่ง ถ้าเราเอาตัวละครที่ตัวสูงนะครับมานั่ง มันจะไม่มีเสียงครับ แล้วก็ถ้าเราเอาตัวละครที่สูงแบบปานกลางนะ มานั่งมันก็จะไม่มีเสียงครับ แต่ถ้าเราเอาตัวละครที่เป็นตัวเล็กแบบนี้ มานั่งบนเก้าอี้มันจะมีเสียงครับ ซึ่งก็เป็น Easter egg เล็กๆ น้อยๆที่เขาใส่มานะครับ ต่อมานะครับไม่ใช่ Easter egg นะครับ แต่เป็นการปลดล็อก Achievement นะครับ ซึ่ง Achievement นี้จะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อ เราต้องให้หมูป่านะครับ มาชนเราหรือโจมตีเราให้เลือดเราหมดนะครับ และเราก็จะได้ Achievement นั้นมานะครับ
もう一回私も落ちてしまったのか。
ต่อมานะครับให้เราวาร์ปมาจุดตรงนี้นะครับ Easter egg นี้จะเป็น Easter egg ที่เกี่ยวกับตัวหนังสือนะครับ ซึ่งเป็นตัวหนังสือที่เกี่ยวกับ บริษัทของ HoYoverse นะครับ ให้เราเดินตรงไปนะครับ ตรงนู้นนะฮะ เดินตรงไปตามผมมาได้เลยครับ เดินตรงไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่ง Easter egg นะครับจะอยู่ตรงบ้านตรงข้างหน้านี้นะฮะ นี่ครับตัวหนังสือนะจางๆนะที่เขียนว่ามิโฮโยนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับเป็นตอนกลางคืนให้นะครับมันจะได้เห็นชัดมากกว่านี้ ถามว่าชัดขึ้นไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Easter egg ต่อมานะครับ ให้ทุกคนวาร์ปมาจุดตรงนี้นะ นี่ ซึ่ง Easter egg ตรงนี้นะจะเกี่ยวกับรูปภาพนะครับ พอวาร์ปมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะหันหลัง แล้วปีนขึ้นไปบนภูเขานะฮะ พอปีนขึ้นมาแล้วนะฮะให้ทุกคนนะครับลงไปข้างล่างตรงนู้น จุดจุดนี้นะครับ แล้วก็ลงนะครับไปเกาะ เกาะกับหินนะ นี่ฮะเห็นภาพจางๆไหมฮะ นี่ครับ ภาพจางๆนะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมปรับช้าเพื่อความชัดก่อนนะครับ ซึ่งนะครับรูปภาพนี้จะเป็นรูปภาพ ของสลามนะซึ่งเป็นสลามธาตุน้ำนะครับ Easter egg ต่อมานะครับให้เราวาร์ปมาจุดตรงนี้นะ เหียวกวงโฉอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่ง Easter egg นะครับจะอยู่ตรงเกาะตรงนู้นครับให้เรา ว่ายน้ำไปนะหรือเอาตัวเคยะนะครับมาเป็นปูทางเป็นน้ำแข็งก็ได้ฮะแล้วแต่ หรือเอาธาตุน้ำแข็งที่มันสามารถปูทางได้นะครับมา Easter egg นะครับจะเกี่ยวกับหินฮะที่วางเรียงกันนะครับนี่เป็นรูปหัวใจครับ ซึ่งถ้าเราเอาคู่ของเรามานะหรือเอาเพื่อนเรามาเล่นนะครับมายืนในหัวใจนี้สองคนนะเราจะได้กล่อง Luxury Chest นะครับ Easter egg ต่อมานะฮะจะอยู่ที่อินาซุมะนะครับให้ทุกคนนะครับวามาที่คอนดะวิลเลจนะครับ พอเราวาร์ปมานะครับ ให้เราไปทางนู้นนะตามผมไปได้เลย Easter egg เราจะอยู่ทางนู้นนะครับ ซึ่ง Easter egg อันนี้นะครับเราต้องใช้ตัวน้ำแข็งนะฮะ เพื่อทำให้น้ำกลายเป็นพื้นน้ำแข็งนะครับ ซึ่ง Easter egg อันนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับรูปหัวใจเหมือนกันนะครับ Easter egg ต่อมาครับให้เรามาข้างนอกตัวเมืองของมัสแตดนะครับ เราก็จะเจอกับเด็กคนนี้นะซึ่งเด็กคนนี้จะโผล่มาแค่ตอนเช้านะครับตอนกลางคืนไม่โผล่ ซึ่งเด็กคนนี้นะครับก็จะเล่าถึงเรื่องดาบเล่มหนึ่งนะฮะ ที่เป็นดาบในตำนานนะครับ ที่เขาแค่จะดึงออกมาแต่เขาดึงไม่ได้นะครับ ซึ่งดาบเล่มนี้นะนั่นก็คือดาบ Excalibur นะครับ <laughs> มาทุกเกมจริงๆนะฮะดาบ Excalibur <laughs> Easter egg ต่อมานะครับให้ทุกคนวาร์ปมาที่จุดตรงนี้นะครับ พอวาร์ปมาแล้วนะให้ทุกคนขึ้นมาที่บนสุดตรงนี้นะครับ ซึ่งบนสุดตรงนี้ให้เรามองไปบนท้องฟ้านะครับ เราจะเห็นเกาะลอยฟ้านะครับซึ่งเขาว่ากันว่านะเกาะลอยฟ้าอันนี้คือ Celestial นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจริงหรือเปล่าแต่เขาบอกกันมานะ Easter egg สุดท้ายนะครับ จะเกี่ยวกับ ตัวของ Hilichurl นะครับ ไม่รู้ว่ามันอ่านแบบนี้หรือเปล่านะ ผมอ่านตามภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่ง Hilichurl ตัวนี้นะครับก็คือ เขาบอกกันว่าเป็น Hilichurl แบบ ซี อี โอ นะครับ ซี อี โอ ของ HoYoverse ใช่ไหม ครับ ซึ่ง การที่จะพบเห็นตัวนี้นะฮะเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ แล้วแต่จะสุ่มเกิดนะ ซึ่งเขาจะอยู่ในมัสแตดกับลิเย่เท่านั้นนะฮะ เราสามารถสู้กับเขาได้นะครับ ครับ พอสู้แล้วเขาก็จะเข้าไปในกระเป๋าแล้วหายไปเลยนะฮะ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไปแล้วนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกัน